สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักในทุกๆประเด็นสำหรับราศีกุมภ์ ประจำเดือนมิถุนายน 2025 วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานหลักกันก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ปิดท้าย ท่านใดสนใจหินมงคล วัตถุมงคล ลูกปัดนำโชค คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง และขอขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมานะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอทราบพลังงานความรักราศีกุมภ์ค่ะ ความรักราศีกุมภ์ พลังงานหลักบอกว่า chemistry นะ ช่วงเดือนนี้ ว้าว past life เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ใจฟูนะ อาจจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีเคมีตรงกัน เคยมีชะตาผูกพันกันแต่ชาติปางก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่เคยมีความรู้สึกดีด้วยได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งก็ได้นะคะนั้นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy ไปพร้อมๆกัน เพราะว่าพลังงานอ่อนหวานดีจังเลยนะคะ เอาละเดี๋ยวเราเริ่มจากความรักของคู่ที่เป็นประเด็นกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะ ขอทราบเรื่องราวความรักคู่ที่เป็นประเด็น ราศีกุมภ์ เป็นอย่างไรบ้างค่ะราศีกุมนะ เอาจริงๆอ่ะไพ่เนี้ยเป็นไพ่โชคชะตาแต่ชาติปางก่อนจริงๆนะ มันก็จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณทั้งคู่ได้เจอกันแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะไม่ work ก็ตามนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละเมื่อคุณก้าวพ้นนะคะ ช่วงที่ ต้องเผชิญบททดสอบนะ คุณก็จะได้พบสิ่งดีๆนับจากนี้นะคะ มีความเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมามีความเป็นไปได้สูงนะคะไพ่รีคอนอยู่ที่ฝั่งเขาแหละคิดถึงคุณมากๆอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาขอโทษเหตุการณ์อาจจะสลับกันได้ไวเวอร์ซ่านะคะแต่ว่าในเวลานี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เดือนมิถุนายนมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนที่จะกลับมาเป็นไปได้สูงเลยนะคะอย่างดีอาจจะเลยจากเดือนมิถุนาไปอีกสัก2อาทิตย์อะตีซะว่าเดือนกว่าๆมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาแต่ถ้าในกรณีที่ห่างหายกันไปนานเนาะเขาไปมีคนอื่นแล้วอะไรใดๆอะค่ะเดี๋ยวดูที่คนโสดนะเพราะว่า ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยการหวนคืนกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะแต่ถ้าในกรณีที่เขาไปแล้วไปประสบพบเจอประสบการณ์นะคะแล้วก็เรียนรู้และเติบโตและอยากจะกลับมาอันนี้มีโอกาสค่อนข้างสูงเพราะว่าชะตามันค่อนข้างจะผูกพันกันระหว่างคุณกับเขานะคะไพ่ Past Life ขึ้นคู่แบบนี้ชะตามันผูกพันกันอยู่นะแต่ทีนี้เนี่ยพลังงานที่ฝั่งคุณเนี่ย เหมือนคุณน่ะเป็นคิงถือดาบเนาะคุณกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็เป็นควีนถือถ้วยกลับมารักตัวเองกลับมา take care ดูแลตัวเองมันก็เลยทำให้คุณน่ะรักตัวคุณเองมากยิ่งขึ้นดังนั้นการกลับมาของเขาอาจจะไม่ได้รับการต้อนรับจากคุณก็ได้อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อความรู้สึกต่อหัวใจของคุณอีกต่อไปแล้วคุณอาจจะเย็นชาเพิกเฉยต่อเขาไปเลยหรืออาจจะไปปฏิเสธเขาไปโดยที่คุณไม่ได้รู้สึกอะไรก็เป็นไปได้เพราะว่า in the near future คนเราอ่ะมันคนที่มีชะตาผูกพันกันในชาตินี้มันมีโอกาสเจอได้มากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว in the near future มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะได้เจอคนที่มีชะตาผูกพัน แต่เป็นพลังงานใหม่ๆเป็นคนที่มีเคมีตรงกันนะหัวใจสื่อถึงกันได้มากที่สุดแล้วก็เหมือนกับเป็นความลงตัวทั้งทางด้านความรู้สึกนิสัยใจคอนะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นทีนี้เขาอาจจะมาก่อนที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาก็ได้ตอนนี้คุณอาจจะเจอคนคนนั้นอยู่ก่อนแล้วดังนั้นการที่คนคนนี้กลับเข้ามาอีกครั้งอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อความรู้สึกและคุณก็สามารถที่จะปฏิเสธเขาไปอย่างง่ายดายเหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวเนื่องกับการหวนคืนแต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกแล้วเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีชะตาผูกพันกันทั้งคนเก่าและคนใหม่ที่จะเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมแล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักคนโสดค่ะ คนโสดราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง คนโสด เนี่ยไพ่โชคชะตาขึ้นอีกแล้วนะคะ The World นะคะมันก็คือชะตาหมุนเวียนนั่นแหละนะคะ คนโสดอาจจะต้องอดใจรอสักหน่อยพลังงานเนื้อคู่มาแล้วแหละแต่ว่า จะต้องเป็นหลังมิถุนายนคุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนที่มีชะตาผูกพันกันอย่างแท้จริงดูสิไพ่เนื้อคู่ในอดีตชาติขึ้นเยอะมากเลยอะ เนาะราศีกุมอดใจรอนิดนึงนะคะ อยู่ที่ ประมาณภายใน 3-6 เดือนนะเพราะไพ่เป็นหมายเลข 6 หรือว่าอาจจะ 6 สัปดาห์ขึ้นไปก็ได้นะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนที่มีชะตาผูกพันกันคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่กันคนละซีกโลกนะคะเพราะ The World ขึ้นคุณอาจจะเจอกันผ่านทางช่องทางที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะคะหรือจะเจอในที่ที่คุณอยู่เช่น คุณอยากจะมีแฟนชาวต่างชาติคุณเข้าเว็บเดทคุณก็จะได้เจอนะคะหรือว่าคุณอยากเจอกันตามธรรมชาติคุณไปเที่ยวแหล่งที่มีชาวต่างชาติคุณก็จะได้เจอสำคัญอยู่ที่ว่าการ take action นะคะเพราะคุณกำลังจะเจอคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทเปหัวใจนะทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณในเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงๆสี่ดาบอะค่ะเขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาเหมือนมีใครบางคนที่รออยู่นะคะแล้วก็เริ่มออกตามหาความรักของเขานะคะบางทีเขาเจอคุณก็อาจจะบอกก็ได้ว่าเขารู้สึกคุ้นหน้าคุณมากนะและตัวเขาเองก็ตามหาความรักมาเนิ่นนานนะอาจจะได้ยินประโยคนี้หรืออาจจะตัวคุณเองรู้สึกแบบนี้ก็ได้สำหรับคุณคนโสดนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคนคนนี้ตัวคุณจะอายุน้อยกว่าเขาเพราะไพ่อายุน้อยอยู่ที่ฝั่งคุณนะคะคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาอยู่ที่ประมาณ4ถึง8 ปีอะนะคะประมาณนี้แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ตามคุณมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว นะคะจะเป็นคนที่จะเข้ามารักดูแลคุณไปจนตลอดชีวิตทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงแล้วก็แน่นอนสิ chemistry จะเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างย้ำอีกครั้งนะทุกสิ่งทุกอย่างตรงกับใจคุณมากที่สุดตรงสเปคมีแค่ความต่างในเรื่องของอายุเท่านั้นเองนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นทั้งบุคลิกนะคะหน้าตาหน้าที่การงานทุกอย่างจะตรงใจแล้วก็จะสามารถเป็นกำลังสำคัญที่จะเข้ามาดูแลชีวิตคุณได้ดีทีเดียวทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนั่นเองเกี่ยวเนื่องกับคนที่มีชะตาผูกพันกันที่ในเวลานี้นะคะ โชคชะตาหรือว่าพรหมลิขิตกำลังทำงานให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันเกี่ยวเนื่องกับอายุที่จะต่างกันนะคะตัวคุณจะอายุน้อยกว่าเขาเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อเราเจอเนื้อคู่ชะตาผูกพันกันแล้วก็ไม่แคล้วที่จะได้อยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิตขอให้ได้เจอกันในเร็ววันนะคะเอาล่ะขอทราบ สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรเนาะ แหมสถานการณ์อึดอัดทีเดียวเนาะ suffocate suffocate นะ ค่อนข้างจะอึดอัดประมาณนี้แหละเนาะ ขออีกหนึ่งใบนะ คุณคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเอาจริงๆมันเหมือน มันเริ่มคุยบ้างไม่คุยบ้างแล้วแหละนะคะ จากฝั่งเขาไม่ก็ฝั่งคุณหรือทั้งคู่ตอนนี้ ไพ่มันเงียบเกิดขึ้นทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่าพลังงานตัวคุณอึดอัดตัวเขาก็อึดอัดเหมือนกันไม่รู้จะบอกได้ไงว่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนเพราะเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณมากขนาดนั้นเหมือนเพิ่งเริ่มคุยนะคะแล้วตอนนี้เขาก็มีคนคุยแล้วเอาจริงๆแล้วการที่เขาไม่ชัดเจนนะคะไพ่5ดาบบ่งบอกว่าบางทีเขาอาจจะตัดสินใจไปได้แล้วด้วยซ้ำเขาอาจจะชัดเจนกับตัวเขาเองแล้วว่าจะไม่ไปต่อกับคุณนะคะ ดังนั้นตัวคุณเองก็อาจจะรู้ในตรงนี้แหละไพ่บล็อกกับไพ่เดทจึงเกิดขึ้นตัวคุณเองก็พร้อมที่จะเดินหน้าแล้วนะคะคุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้อาจจะดูให้แน่ใจอีกทีว่าคุณจะปลดบล็อกไหมก็ไม่ควรเนาะนะคะ move on ได้เลยค่ะเพราะว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ในอดีตชาติของคุณนะคะกำลังจะมาถึงในเร็วนี้แล้วอย่าปล่อยให้หลุดมือรวมถึงไพ่ The Lover อยู่ตรงนั้นด้วยการที่คนคนหนึ่งเข้ามาค่ะ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณจะรักตัวเองมากแค่ไหนแล้วก็ท้าทายตัวคุณเองด้วยว่าคุณพร้อมที่จะก้าวต่อไปได้ไหมตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่คุณจะต้องเรียนรู้ดังนั้นถ้าก้าวต่อไปได้เร็วมากเท่าไหร่ความสุขนะคะที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอมันก็จะเกิดขึ้นเร็วเท่านั้นนะคะคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ในอดีตชาติที่คุณเฝ้ารออยู่แล้วเป็น perfect match ที่กำลังจะมาถึงก็ขอให้ได้เจอกันนะคะส่วนคนคนนี้เนี่ยมันจะมีการบล็อกเกิดขึ้นในอนาคตเพราะว่ามันยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเขาเองก็อาจจะตัดสินใจเลือกได้แล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะเงียบหายไปหรือตอนนี้เงียบไปแล้วนะคะเงียบไปแล้วด้วยซ้ำ นะคะ ดังนั้นก้าวต่อไปแล้วก็ move on ได้เลยคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะที่มาตามแรงบุญแรงอธิษฐานนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีทุกอย่างตรงสเปคตามใจคุณเพราะไพ่ chemistry ออกมาเคลมว่า ขอพรอะไรไว้ล่ะได้ทั้งหมดเลยนะทุกๆข้อนะ เอาล่ะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมค่อนข้างเยอะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกเกี่ยวเนื่องกับการที่จะยุติการพูดคุยติดต่อสื่อสารในเร็ววันนี้สำหรับคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ เอาล่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของ คนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่จะเป็นอย่างไรราศีกุมภ์คนมีคู่ คนมีคู่ คุณทั้งคู่ balance ในเรื่องของ การสื่อสาร การให้ความสัมพันธ์ของกันและกันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้ค่ะ ถ้ามีแผนการในเรื่องของการเดินทางอาจจะมีการเลื่อนบ้างอะไรบ้างก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดเนาะ หรือว่าอาจจะสับกันนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางไปหาเขาเสียเอง เพราะว่าคิงถือเหรียญก็รู้อยู่ว่าบ้างานมาก แล้วทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคิดถึงอนาคตหนักมากนะคะ ยังมองไม่เห็นในเรื่องของการแต่งงานการสร้างครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ามองเห็นว่าตัวเขาน่ะค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากขึ้นจนกระทั่งไม่มีเวลาให้คุณ นะคะ แต่ว่าเดือนมิถุนายนน่ะต่อให้ยุ่งขนาดไหนเชื่อเถอะว่าเขาจะหาเวลานะคะ มาเจอกับคุณหรือบางทีตัวคุณเองอะค่ะอาจจะต้องเป็นฝ่ายนะคะ เดินทางไปหาเขา นี้ในกรณีที่จะต้องเดินทางข้ามประเทศ ตัวคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเดินทางข้ามประเทศไปหาเขาเสียเองแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าแผนการเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนนะคะ อาจจะสลับหน้าที่กันได้จากที่เขาสามารถเดินทางมา ตัวคุณเองอาจจะต้องเดินทางไปหาเขาแทนนะคะ ด้วยความรักและความคิดถึงเจ็ดไม้เท้าอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดบ้างแหละ แต่ว่าในท้ายที่สุดนะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้ว่า ตกลงแล้วอ่ะใครนะคะที่จะเป็นฝ่ายไปหรือว่าจะรอ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะอาจจะเกิดอะไรขึ้นขออภัยค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ายังไม่สะดวกที่จะไปในเดือนถัดไปจะมีเกณฑ์การวางแผนการเดินทางครั้งใหม่เกิดขึ้น อันนี้ในเคสของคู่ที่เป็น long distance นะ แต่คู่ที่เป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยตัวคุณอาจจะต้องเดินทางไปเจอเขานะคะ ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ก็จะมีความสุขเพราะไพ่ chemistry ขึ้นนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องสลับกันตำแหน่งกันหน่อย ในเรื่องการแต่งงานยังไม่มีความรักยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เกี่ยวเนื่องกับ การสลับโยกย้ายนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการไปมาหาสู่ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ